เหมือนเหมือน
เสี่ยวข้างบนโดน
เหมือนเหมือนเด็กน้อยหัวเกรียนมามาหาเรียนกันอ่ะจริงอ่ะ
ไปเบิกรถเว็บเพื่อน
โอ้โหเฮียแบบ
โอ้ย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 
ไอพี่ไอพี่ไอพี่มึงกดพูดในเกมเลยพี่
แก๊งแล้วเนี่ย
มึงปิดไมค์ในดิสด้วยพี่
เอายังเราคุยเกมได้ไหม
ขอร้องอย่างง
เออคุยในเกมเลย
เข้ายัง
เฮ้ยคุยในเกมด้วย
นะครับอย่างงนะไม่งั้นไปไม่ไม่งั้นเหม่งคอดำจะลงไปเล่นด้วยนะ อย่างงนะ
จริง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  งงกูงงกู
มาละ
ซ้อนกันก็ได้นะเว้ยไม่ต้องเอามาหมดอ่ะ
เดี๋ยวจะไม่รู้
เอ็มมีไหนเอ็มขึ้นมา
ดูนี่เนี่ย ไหนมึงอยู่ไหน
ตรงตรงเก็บรถเนี่ย
ผมผมไม่เห็นมีรถให้เลยอ่ะ
เฮ้ย
ผมไม่มีรถอะพี่
ลงลงมาทำหน่อย
ผมไม่มีรถ
ไม่มีรถ
นั่นรถกูอ่ะรถกูข้างหน้านั่นเป็นเลย
เบิกไว้อีก
มานี่มาซ้อนกูน้อง
มึงอยู่ไหน
ไปพี่ไปพี่ ไม่มีรถอ่ะไม่มีรถอ่ะไม่มีรถอ่ะ
ซ้อนซ้อนได้ซ้อนได้อยู่ซ้อนได้
ออกล่าเว้ยออกล่าเว้ย
หัวรถใครเขาใส่หมวกกันน็อกกันเฮ้ย
ประชาชื่นออกล่าเว้ย
ลงรถก่อนลงรถก่อนถอดหมวกกันน็อกด้วยน้อง หรือว่ามึงจะใส่กันเลยวะ
ใส่ไว้
ใส่ก็ได้
ใส่ไว้ก่อนก็ได้มา
เอายังเอายังมายัง
เดี๋ยวเดี๋ยวมีรถไหม
ทำไมเสียงในวอร์มเบาจังวะ
เบาดิเฮียโคตรเบาเลย พร้อมยังพร้อมยังจะถึงนะ
พร้อมแล้วเอาเลยเพื่อนชาร์จเลยชาร์จเลย
ไอ้เหี้ยเพื่อนรถแรง
น้ำมันเต็ม
น้ำมันเต็ม
เฮ้ยมันใส่กันได้ไม่ไรเพื่อน
ใส่กันเลยใส่กันเอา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 
ไปไปไป
เอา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 
เอาเร็วเร็วเลย
อีโม
ไอ้เหี้ย
ใจเย็นลูกพี่ใจเย็น ให้ผมดูก่อนได้ไหมล่ะ
ว้าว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 
มาดิวะเฮีย
รู้จักล้นเอาเฮ้ย
ลุงเหี้ยอะไรไว้สัตว์ ลุงน้ำเหี้ยอะไรได้จริงไม่ต้อง
ปืนพร้อมก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
พอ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 
ซ่า เหี้ย
เดี๋ยวกูชุบเดี๋ยวกูชุบ เฮียอะไรสัตว์หืมหืม
เฮ้ยมึงอย่าลืมชุบกันด้วยนะเว้ยเพื่อน
อยู่ไหนกันวะ
โง่
เฮ้ยเพื่อนเราเล่นกันใกล้ๆกันหน่อยเพื่อน
หน่อยมีเพื่อนล่วงปะ
ไปกูไปกูไป ด้วยชุบด้วย เฮียไม้โคตรเยอะ
เฮียอะไรไอ้สัตว์ อะไรมึงอะไรมึงไอ้สัตว์ กูชุบเอง ตาย
ชุบชุบชุบ
ตาย
ตายคุยอะไรตายยัง
กูตายเฮีย สัตว์
กูมาแล้วเพื่อน
มาเพื่อนชุบกูชุบหมา
กูชุบ
กูเด้งอยู่กูเด้งอยู่เพื่อนกูเด้งอยู่ มึงชุบหมาบ้ามาดิ
เฮ้ยชุบ
เอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมด
กูเล่นไม้ละไอสัตว์เจอกูไอ้เฮีย
เราไหวเราไหวเราชุบกันอ่ะ
เฮ้ยแดงมาเพื่อนแดงมา
เอ้ยสวย เอาดีอ่ะ เฮ้ยใครตายมึงช่วยให้หมดเลย
ก็มาดิเนี่ย
กูชุบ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 
ไป
เอาดีเนี่ย ไม้มโนไอ้เหี้ยกูอ่ะ กูแตกเพื่อน
ใช่เหรออยู่ไหน
ริมรั้วริมรั้ว แล้วแท็ก
ไหนวะ
ริมรั้วกูไปหาแล้วกูไปหาแล้วเพื่อนกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ไอ้เหี้ยจริง
ไอ้เหี้ยแดงมาจัดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแดง
โง่ไอ้ควาย
กูค้ำ
ไอ้เหี้ยวงนี้เดี๋ยวหนวดจัดวงเนี้ย
เดี๋ยวกูยิงให้เดี๋ยวกูยิงให้
ไม่ดับขยับแจ้งนะไอ้หนู
มึงเอาให้หมดเลยเอาให้หมด
นัวดิมึงนัวดิ
เฮ้ยมึงกลับมาชุบกูหน่อยดิเฮียไอพีมันตีเพื่อนตาย
ใครชุบได้ชุบเลยเดี๋ยวกูยิงให้เพื่อน
ชุบด้วยชุบเพื่อนด้วย
ไอ้เหี้ยแดงมันเกิดว่ะแดงมันเกิดว่ะ
รีไฟอย่างโหด
ควายไม่ดับขยับแจ็คไอ้โง่
มึงชุบได้ชุบเลยเดี๋ยวกู
ตายกูตาย
ชุบชุบด้วยชุบด้วย
ชุบเลย
ชุบกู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  สวยสวยสวยเอาแม่งเอาลมแม่งให้หมดเลยเอาลมแม่งให้หมด
เอาให้หมด
เอาลมแม่งให้หมดเอาลมแม่งให้หมดเอาลมแม่งให้หมด
เพื่อนเพื่อนล้มนะมึงเห็นปะ
มาละ เอาลมแม่งให้หมด
รีได้รี สวย
ยิงแม่งให้หมด
เฮ้ยมันรีไฟเพื่อนมันรีไฟมันรีไฟมันรีไฟ เฮ้ยกูโดนอีโมไอ้เหี้ย
ตายเหรอ
เออสัตว์
ไหวเปล่าเราอะไหวเปล่า
ไม่ไหวแล้วกูเล่นมีดแล้วไอ้สัตว์
พิก้าระวังไอ้เหี้ยมันมีตัวจะอ้อมหลังนะ
อุ้ยโทษเพื่อนใครอ่ะโทษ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 
ของมันมีปืนด้วยเว้ย
ลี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 
วัดปืนเหรอเออเอาปืนมันสวย
สวยสวยสวยเอาไอ้ตัวฟ้านี่ดิ
เอ้ยมันมามีคนมาล้วงกู
ตัวเนี่ย
มีคนมาล้วงกูเอาให้หมดเอาให้หมด
ใครก็ได้มันเล่นเฮ้ย
มึงดึงออกมาเพื่อนเพื่อนใครหัวโล้นอ่ะดึงออกมาไอ้
ไอ้หัวโล้นหัวโล้นเอามาหมดเลยหัวโล้นอ่ะแกงเราออกมาแกงเราออกมา
ตรงถนนเพื่อนเราอ่ะ
มืดมืดมืดปล่อยพี่ดิอีเนี่ยปล่อยพี่เลย
แกเราออกมาแกเราออกมา
แกงเราดึงมาถนนเลย
ดึงออกมาถนนเลยแล้วใครอยู่ข้างในไหมมีใครตายอยู่ข้างในไหม
เพื่อนตายบอก
ตายหนึ่ง
ข้างบนเพื่อน
บนไหน
ชุบได้ชุบเลยชุบได้ชุบเลย
แถวแถวเนี้ย
แถวไหนวะ
ใครตายวะเหี้ย
คนอ่ะ
อีมีดอีมีดนี่ไปอีมีดนี่กลับไปกลับไปชุบหน่อยดิใครตายอยู่ข้างบนนะ
กูชุบน้องก่อนกูชุบน้องก่อนไอ้เหี้ย
มันเยอะเกินไม่เยอะเกิน
ตื่นตื่นตื่น
เนี่ยมาชุบข้างล่างนี่ก่อน
ตรงไหนสเน็กอยู่ไหน
เนี่ยเนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่ตายว่ะไอ้สัตว์
ขอบขอบเลยวะทางขึ้นไป
ใครใครยังไม่ตื่นเดี๋ยวกู
กูชุบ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 เพื่อนก่อน
ชุบเลยชุบเลยชุบ
ชุบหลังนี่โจ
กูรีไฟเพื่อนกูรีไฟเพื่อน
หลังเนี่ย
ไอ้เหี้ยเพื่อนตรงนู้นก็มีเยอะว่ะ
เออกูกำลังจะไปตรงนู้น
กูเล่นใกล้ๆกันหน่อย
ประธานมาประธานมาประธานมา
ประธานมาว่ะ
โอ้กูโดนลุมหมดเพื่อนตาย
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ปืนกลางถนนเลย
บริษัทบริษัท
ยิงไว้ก่อน
บริษัทบริษัท
ยิงไว้ก่อนมันมามันมันมาล้วง
ตาย
ยื้อให้กูยื้อให้
เฮ้ยเอาไอ้บังดิบังดิเอาไอ้บังดิ
ชุบหน่อยชุบหน่อยมืดมืดมืดมาชุบกลางถนน
ประธานเอากู
เราครบทีมป่าวะใครใครยังไม่ตื่น
โง่
ยังยังยังเรายังไม่ครบ
เราดึงมาถนนเพื่อน
ดึงมาถนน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 
ชุบเลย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 
กูขึ้นไปข้างบนช่วยยิง
มึงดึงมาให้หมดดึงมาถนนเพื่อนเราอ่ะอุ้ยอุ้ยอันนี้กู
ดึงมาถนนทั้งหมดเราคมเราคุมถนนเราคุมถนน
ใช่ใช่ใช่เราต้องดึงออกมาเล่นว่ะกูว่าเราไหวเราไหว
กูชุบกูชุบกูชุบไอ้เหี้ยไฟนี้โคตรนานไอ้สัตว์
ไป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 จิก้าจิก้า
ข้างบนลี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 
เออเออข้างบนข้างบนกูช่วยยิงข้างบนอยู่
มาแล้วน้องมาแล้วน้อง
กูไปช่วยเพื่อนก่อนกูไปช่วยเพื่อนก่อน
เอาเพื่อนตื่นมาให้หมดเอาเพื่อนตื่นมาให้หมด
แก๊งเรามาแก๊งเรามาเว้ยเฮีย
อย่าไปเล่นโรงเรียนอย่าไปเล่นนั่งเรียน
อย่าไปเล่นโรงเรียนเราล้นเราล้นเราล้น
จิก้าร้อง
เฮ้ยรองประธานกูโดนไอ้เฮีย
สวย
อีโมไปดิสัตว์ตายหาแล้ว
เฮ้ยมันจะไปชุบเพื่อนว่ะ
ตายตายตาย
ไอ้เหี้ยมันกระทืบ
ตามไปตามไป
เอาไว้ดิเอาไว้ดิเอาไว้ดิเออไอ้เหี้ยรองประธานกูบัฟว่ะ
นี่กูซ้ำเอง
ตอนนั้นเคลียร์หมดตอนนั้นเคลียร์หมดตอนนั้นเคลียร์หมดกูต้านให้อยู่เพื่อนตอนนั้นเคลียร์หมดเลย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยกูแตกไอ้เหี้ย
อุ้ย
ค่อยๆไปค่อยๆไปชุบก่อนชุบก่อนค่อยๆไปค่อยๆเดินเข้าไป
ชุบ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  ไอตัวนี้จะไปชุบเพื่อนว่ะ
เอาไม้เล่นเอาไม้ซ้ำไอตัวล้มเอาไม้ซ้ำ
ไม้ไม้ซ้ำหน่อยไม้ซ้ำหน่อยดูเพื่อนด้วย
นี่ไงหลายเฮีย เอาเพื่อนตื่นมาให้หมดนะ
ไหว
เออเพื่อนตื่นมาให้หมด
เราอย่าทิ้งใครนอน
กักศพกักศพแล้วตื่นมาให้หมด
แดงปะ
ค่อยกักศพแล้วตื่นมาหมดอ้าวไอ้เหี้ยนั้นเลือนละ
เราไหวหมดเนี่ย โอ้โหอย่างเลื้อนได้เหี้ย ใคร
ตาย
สวยสวยล้นเกินล้น
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
รู้เออ
รถเกินเว้ยเฮีย
หมด
ไหนใครตัวบัฟกูเมื่อกี้
เฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
ล่วงยังโง่
ปากมึงดีเหรอ
แดงสู้
เอาเหี้ยกูโดนใครวะน่ะ
ปาก ปาก
กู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 ชุบชุบกูชุบไอ้เหี้ย
ปากมึงอ่ะไอ้โง่ปากปากมึงอ่ะปากมึงอ่ะปากมึงอ่ะ
กูกำลังจะหมุนมาเลยไอ้เหี้ย
อ่ะโง่
เพื่อนคุมกำเนิดไว้ชัด
โง่ โง่มากโง่มากนะครับมึง
เอาให้หมดเอาให้หมด
อย่าเพิ่งบัฟอย่าเพิ่งบัฟอย่าเพิ่งบัฟใจเย็น
สวย
หลังรีไฟหลังรีไฟแดงรีไฟหลัง
ไม่ขยะ
เออ
แดงรีไฟหลังแดงรีไฟหลัง
เอาให้หมดเอาให้หมด
แดงรีไฟหลังเอามาดิซิก้าทำอะไรอ่ะ
ปิดตัวตัวชุบเพื่อน
หน้าหลังหน้าหลังหน้าหลัง
สวยมันตาย
สวย
สวย
นี่ไงอีหมด่
โง
เออ
เฮ้ยไม้ไม้โดเนทน่ะไม้โดเนทน่ะ
มาดิ
ยี่กูแสบตาไวสัตว์
เหี้ยไป โอเคนี่เพื่อนนี่เพื่อน นี่ไง
เอาเอาเล่นมันเล่นมันซ้ำมันน้อง
เหี้ย เฮ้ยข้างนอกหมดยัง
เอามันตายดีกว่า
ข้างนอกยังไม่หมดข้างนอกยังไม่หมด สวยเพื่อน
เออ
ไหนวะใครบังกูเมื่อกี้ไอ้เฮียไอ้เนี่ยนี่นี่กูจำได้ตัวเนี้ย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 ไอ้ตัวเนี้ย
ไอ้ เหี้ย
ไอ้เหี้ยโคตรกระจอกไอ้สัตว์โคตรโก้ทำโก้นี่โอห้าบาทนะมึง
กู ไอ้ ไอสัตว์ถ้าปิดกูไม่ลงก็รีไฟนะ
พี่ลงคนเก่ง
ไอ้ควายเพื่อนกูเหลือคนเดียวเอาลงไม่ได้ไอ้โง่ไอ้ควายสัตว์ทำทรงไอ้เหี้ยมึงอ่ะ
ยังมันหมดยัง
เอากูไม่ลงไงประเด็นน่ะ
กูหัวร้อนไอ้สัตว์ประชาชื่นไอ้เหี้ยยืนไฟได้แค่นั้น
ไอ้เหี้ยรถคืน
เออ
แหละ
เออ
เออ
เออเฮีย
มาจากมาจากคาเฟอีนแบบสตีเนี่ยครับกูตื่นตัวไอ้เหี้ย
เข้าออกเข้าออกเพื่อนเข้าออก
เฮ้ยเข้าวอเว้ย
อีแพรรี่โคตรซิ่งอีแพรรี่ขับเดียว
เดี๋ยวกลัวให้
เล่นกับต้องกูตัวจี๊ด
<laughs> เฮ้ยเฮียเรามีประเด็นกันนี่หว่าที่มันบัฟพวกเราอ่ะไอ้พวกเนี้ย
เออเออเออ
เจอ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 
เจอเปล่าเจอเปล่า
ไหน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ลืมลำ
เฮ้ย
ไม่ใช่
เลยเพื่อน
เจอเจอลืมลำลืมลำลืมลำ
เออเออ
เอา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 เลยเอาเลย
เอามันดิเอามันดิกืน
โอ้
ใครชนหลังกูวะเนี่ย
เอาดิเอาดิเอาดิ
มันวิ่งหนีเว้ยมันวิ่งหนีเว้ย
เฮ้ยมันจะลงข้างล่างเพื่อน
กูกูกูยิงโดนเพื่อนกูสตอรี่เพื่อน แม่งแก๊งรถกูเราโคตรเอาเลยว่ะเพื่อน
โคตรเอาเพื่อนอะไรเก็บหมดเลย
เอาให้หมดเอาให้หมด
เฮ้ยมันมันมันวิ่งรางน้ำเพื่อนรางน้ำตัวหนึ่ง มันถอดชุดต่อหน้ากูเลยเฮีย
เฮ้ยตรงนี้ตัวนึงฮัลโหลตรงนี้ตรงนึง
กูอ้อมหลังอยู่เพื่อน
ได้พี่น้อง
อะไรมึงเฮ้ยเฮ้ย
สวยพี่เอามาเอามา
ชุบพี่อะไร ชุบพี่อะไร ชุบพี่อะไรหืมหืมอะไรมึงโคตรกระจอกไอ้สัตว์
ข้างในเพื่อนข้างในเว้ย
อุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วมีแค่นี้เหรือวะหรืออะไรเนี่ย
ล้นเกินล้นเกินล้นเกิน
มีแค่นี้เหรอพวกกูโรงเรียนลูกผู้ชายเว้ยมันต้องมีทรงผมหรอกเอาไอ้บูฮะได้ข่าวอะไรมึงเยอะดิ
แล้วเป็นคุยอะไรล่ะ
เฮ้ยเป็นคุยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวมึงก็รู้ไอ้สัตว์นรกไม่กี่ขุมแล้วพวกกูพิสูจน์แล้วว่ากูเริ่มมาจากศูนย์นี่สันเดินเซไปนอนเปอ่ะฮะกูมีแต่เอเคประกาศยิงอย่าอย่าแต่หน้ามูดูกูสเกิร์ตอย่าอย่าแต่กูแยบเข้าหน้ามึงสเกิร์ตป่าป่าโอเคโดนตอนแล้วกูยักเต็มแท่งไม่ต้องฟอร์มนักเลงเก่ามึงเป็นแค่เด็กแว้น
เอาไปดิเอาไปดิ
ปกติมึงก็คนไปพบแพ้แล้วมันรู้สึกยังไงตอนหน้าพวกมึงกระทบแท่งไอ้สัสโคตรเฟกไม่ก็โคตรซุยมีแต่พวกปลอมๆกูไม่อยากจะ
ไอ้เหี้ยมึงชนเพื่อนทำไมอ่ะไอ้เหี้ยมึง
โอ๊ยโอ๊ย
เอ้ยมึงอย่าชนดิ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยขยับตีนกูไอ้เหี้ย
เฮ้ยเราต้องชุบเราต้องชุบ
ตาย
เฮ้ยข้างในลีข้างในลีข้างในลี
ดีไฟดีไฟ
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
รีไฟอยู่กูรีไฟอยู่
จัดการปืนมันให้เพื่อน
รีไฟกูรีไฟกูรีไฟโอ้ยเฮียชุบกูชุบกูชุบกู
ปืนล่วงปืนล่วงปืนล่วง
ชุบกูชิก้าหลังมึงอะ
ชุบแล้ว
ได้ไปไร
ชี้เปล่า
ไอ้เฮียโดนล้อบริษัท
โอ้โหไม่ไหวว่ะอย่างนี้ไม่ไหวเพื่อน
กูหนีก่อนละตัวใครตัวมันละไอ้เฮีย
ออกมาก่อนออกมาข้างนอก
ไอ้พวกนี้หมดแล้วเราค่อยไป
กูไปละ
เฮียประธาน
โอ้ยกูโดนจิ้มไอ้สัตว์
ประธานกู
ประธานกูไม่เอาทรงเลยเฮียประธานกูกลับไปแล้วอ่ะ
มันไปไม่เอาทรงเลยเพื่อนเฮีย
ไอ้เฮียแม่ง
น้องทีน้องทีกูชุบน้อง
โดนโดนกลืนโดนโดน
น้องที
ไอ้เฮียแม่งโดนรวบ
ประธานกูบอกพี่กูปวดไอ้สัตว์
วิ่งแล้วไอ้เหี้ย
เอ้ยไอ้เฮียโคตรเยอะไอ้สัตว์
ถ้าแบบนี้ไม่ไหวว่ะเพื่อน
เออ
มาใครอ่ะ
เนี่ยเนี่ยชุบชุบหน่อยเฮ้ยไกอ่ะของหวังหมู่บ้าน
เฮียไม่ไหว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 
จัดการเองชุบกูกูเด้งอยู่ความหวังหมู่บ้านกูไปแล้ว
เหมือนเราเป็นตัวกลางไอ้เหี้ยแม่งโดนโหมสองฝั่ง
เรามีสามวิไลมันโขมเรานะเว้ยเฮีย
ในโรงเรียน
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวพี่ออกมาแล้วไม่ไหวพี่ไม่ไหว
อันนี้ไม่ไหวจริงอันนี้ไม่ไหว
เฮ้ยใครชุบกูอ่ะ
ก็เต็มเลย
เฮ้ยใครชุบกูอ่ะ
ไหนกูอยู่นี่กูอยู่นี่
ใครชุบกูอ่ะกูมาชุบแล้วเพื่อนกูมาชุบแล้วเพื่
ก็เต็มเลยเมื่อกี้เนี่ยไม่ไหว
เอ็มเป็นในซอยเอ็มเป็นในซอย
เออเดี๋ยวดิเพื่อนเดี๋ยวดิเพื่อน
ไปมึงวิ่ง
ว้ากูชุบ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 
กูตัวใส่แล้วเพื่อน
เงียบกิ๊บเลย
กูชุบอยู่กูชุบอยู่เพื่อนกูชุบอยู่เพื่อน
กูชุบกูก็ชุบกูก็ชุบ
เรารีไฟเรารีไฟเพื่อนรีไฟรีไฟ
เรารีเรารีไฟเรารีไฟเพื่อนหนี
นอนตายอยู่ข้างหน้ากับประธานเนี่ย
โอ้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 ประธานไหนไหนไหน
มีใครผมไปรับบ้างมีใครผม
โอ้
อยู่ไหน
เอากูเหรอ
เอาตัวใส่ก็ได้นะ
เอากูเหรอเอากูเหรอ
ไอ้เต้นมันปิดยังไงว่าหน้าวอนเทสเนี่ยไอ้สัตว์บังกูเนี่ยกูไม่เห็นเหี้ย
ปิดไม่ได้ปิดไม่ได้
กูชุบกูชุบกูชุบใครไม่รู้กูชุบ
เฮ้ยชุบเลยเพื่อนชุบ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 ไปเรื่อย
ไม่ไหว
กูชุบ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 
เชิญเยอะเกินไปแล้วไปแล้วมา
กูชุบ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 
โคตรเยอะกูตายอยู่ตรงแบบ
กูชุบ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 ใจเย็นเพื่อน
ๆชุบเรื่อยๆชุบเรื่อยๆเอ็มเอ็มอยู่เรื่อยๆเอ็มชุบเรื่อยๆเลยเพื่อน
แบบดินเลยอะตรงเกือบร่องน้ำอะตายกับเหี้ย
ตบร่องน้ำเหรอ
เออป่าแล้วกูก็วิ่งหนี อ๋อ ชุบกูชุบกูชุบกูชุบอยู่
ยังไม่ตายอีกเหรอ
ยังไม่ตายเพื่อนกูชุบรีไฟเพื่อน
กูพวกกูรีไฟพวกกูรีไฟเตอร์มึงอยู่ไหน
โอ้เต็มหัวกูแต่กูไม่ตายกูตายได้แต่กูไม่ตายเพื่อน บุ๊บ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 
ลงมา
บุ๊บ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 
มือล่าง
อ๋อ อ๋อเฮ้ยโอ้โหตายเฮีย
ไม่ได้ว่ะไปไม่ได้
อันนี้ไม่ไหวเฮีย
ไปไม่ได้อะพี่
ไปแล้วกลับไปไรเว้ย
เฮ้ยเฮียใครน่ะกูยิงแม่หมดอ่ะ
เอ้ยเสื้อขาว
ปืนกูโหดด้วย โรงเรียนเราอยู่ไหนวะ
ไอ้ควายตรงมานู่น
ไหนอะ
ไปเฮียกับโรงเรียนนี่ว่ะ
มึงยิงยางแตกไหม
แตกเพื่อน
เหี้ย
เย็ดเย็ดเย็ด
เฮ้ยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเฮ้ย
มัวยิงมัวยิง
ไอ้สัตว์
เออไปอยู่โน่น
สับแมน
อุ้ย
เอ้ย
จะยิงทำเหี้ยอะไรล่ะ
ไม่ผมไม่ผม
จะถือเนี่ย
เอสิก้าแน่นอนที่ได้กวนตีนไอ้สัตว์
เออมึงเอารถมันมาด้วยไอ้เหี้ย
มึงดูมันดิ
ไว้มันเดินกลับไอ้เหี้ยสองตัวนะไอ้สัส
ไอ้เหี้ยแม่งโคตรตีนเฮ้ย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 
อ้าว
ไปทิ้งขโมย
เขาอ่ะเห็นไหม
อย่า
เขาอ่ะ
มึงอย่า
ไอ้เหี้ย
เจอกูขมุย
ไอ้เหี้ยเอ็มมึงออกตรงนั้น
เออ